กุ๊ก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 โอ้ย กุ๊ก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  สวัสดียามเช้านะคะ ตื่นเช้ามาก็มาให้อาหารน้องไก่ก่อนเลยค่ะ น้องไก่ดุกดำ ตัวใหญ่มาก น้องแข็งแรงมากเลยนะคะ ให้อาหารน้องไก่เสร็จก็หุงข้าว เดี๋ยวมิวจะพาทุกคนไปชมการหุงข้าวแบบ เตาถ่านนะคะ ตื่นเช้ามาคุณแม่ก็เป็นตากล้องให้มิวสิกเลยนะ โอ้ น้องไก่กินเก่งจัง หมด ตอนนี้มิวก็จะก่อไฟแล้วนะคะ ที่มิวใช้ก่อไฟอันนี้ก็เป็นเกียร์นะคะ ติดง่ายมากเลยค่ะ หนูได้เนี่ย อันนี้เป็นฟืนจากลิ้นจี่นะคะ เพราะว่าบ้านมิวสิกเนี่ยมีสวนลิ้นจี่ใช่ไหมคะ เวลา ตัดแต่งกิ่งอะไรก็จะเอามาใช้เป็นฟืน ค่ะ ที่ตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วนะคะ ฟืนลิ้นจี่เนี่ยดีมากเลยค่ะ เวลาย่างย่างหมูย่างอะไรก็หอมอร่อยมากเลยเนาะแม่เนาะ <laughs> ไหวไหมคะแม่ ทุกๆเช้าของมิวสิกแล้วก็ของคุณแม่ก็ตื่นเช้ามาแล้วก็มาให้อาหารน้องไก่ก่อนเลยแล้วส่วนคุณพ่อก็จะไปให้อาหารน้องปลา มาก่อไฟ หุงข้าวทำกับข้าวยามเช้านะคะ
ต่อไป
เดี๋ยวสักแปดโมงก็มี ญาติญาติมาเที่ยวหาด้วย <laughs> น้องเอวา น้องเอวา มาดูการหุงข้าวจากเตาถ่านนะคะ แล้วมิวต้องเอานี้ตั้งก่อนนะคะ นี่แล้วก็ใส่ ใส่น้ำเลย ใส่น้ำแค่ครึ่งเดียวพอแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวข้าวเนี่ยพอ พอสุกแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราต้องไปเทน้ำแล้วก็ ทำการทำให้แบบ ให้ข้าวมันนุ่มขึ้นนะคะอีกรอบนึงค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวที่แช่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะตอนกลางคืนต้องแช่ทิ้งไว้นะคะ นี่ก็ล้างก่อนนะคะ แล้วก็เทเลย ข้าวนี้หอมมากเลย ก็จะล้างข้าวแบบนี้เลยนะคะ อืม นี่ก็เป็นการล้างข้าวนะคะ นี่พอได้ข้าวแบบนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็เอาไปตั้ง ต้องตั้งหม้อแบบนี้ก่อนนะคะแล้วก็ใส่น้ำหน่อยนึงนะคะ แล้วก็พอเราล้างข้าวเสร็จแล้วเราก็ใส่เลย อย่างนี้แล้วก็คือตรงตรงขอบขอบตรงนี้บ้านมิวสิกก็จะใช้ผ้าในการ ปิดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาฝามาปิดแค่นี้เลยค่ะเดี๋ยวเอาฝาปิดเลยนะคะ เดี๋ยวมิวไปเอาผ้าก่อนมีผ้าเล็กๆอย่างนี้นะคะเอาไปชุบน้ำก่อนนะคะแล้วก็เอามาปิดอย่างนี้เลย เหมือนไม่ให้ลมไม่ให้ควันออกอะค่ะจะได้สุกไวๆ แค่นี้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวรอสุกแล้วก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เช้านี้ก็ จะมาทำอาหารให้ทุกคนได้ดูด้วยนะคะเช้านี้ กินข้าวกับอะไรดีเดี๋ยวไปรอดูกันนะคะว่าจะทำเมนูอะไร ว้าว ตอนนี้ข้าวสุกแล้วนะคะ พอสุกแล้วมิวก็ต้องเอามาเทใส่ นี่แบบนี้เลย แล้วก็ เอาน้ำเท เอาน้ำโรยนะคะเพื่อที่จะให้ข้าวมันนิ่มขึ้นนะคะ หมดเลยนะคะ แล้วก็เราก็ต้องเอามาคนๆอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวคนๆเสร็จก็ต้องพักต้องพักทิ้งไว้สัก สักพักหนึ่งนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวพักทิ้งไว้ก่อนนะคะ ข้าวที่แช่ไว้เมื่อกี้เริ่มได้แล้วนะคะ เดี๋ยวต้องหุงตั้งหุงอีกรอบนึงค่ะ เริ่มได้แล้วค่ะ ใส่เลยนะคะ หุงแบบนี้อร่อยนะ หอมอร่อยมากเลย โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปตั้งเลยค่ะ โอ้ ลืมเอาผ้าออก ข้าวสุกแล้วนะคะ ตอนนี้ข้าวสุกแล้ว เทใส่เก็บไว้อย่างนี้เลยนะคะ นี่ สวยไหมคะทุกคน นี่ข้าวสวยน่ากินมากเลย โอเคค่ะ หุงข้าวสุกแล้วนะคะ ก็เตรียมทำกับข้าวแล้วนะคะ